จะใส่กระโปรงยาวๆแล้วแต่งตัวมิดชิดไม่เคยโป๊ๆเลยพอเข้าไปถึงก็หลบมุมไม่กล้าไปเสนอหน้ากับใครยืนหลบมุมก็จะเห็นเอ่อรู้ว่าณที่นั้นประเทศละหนึ่งคนแสดงว่าคนที่ไปในงานนั้นน่ะไม่ใช่คนที่กระจอก ต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ทั้งนั้น และ คนอาหรับ ที่อยู่ในนั้นน่ะก็คือกลุ่มประเทศอาหรับทั้งหลาย ประเทศละคนก็ไม่ใช่คนที่จะไม่มีเกียรติก็ต้องมีเกียรติเยอะๆก็เลยเข้าไปนพรัตน์ก็รู้จักตัวเองดีก็เลย หลบอยู่มุมหนึ่ง มุมหนึ่งข้างๆก็คอยมองคนนั้นคนนี้แล้วก็มีเห็นคนหนึ่งนะลักษณะดีเขามีตามี มีมีอะไรอะไรปานอยู่ตรงหัวคิ้วอ่ะนะ แล้วฉันก็ มองคนนั้นก็เลยไอ้คนนี้ ลักษณะโง่เฮงดีมาก power มากเลยนะคือลักษณะเป็นคนมีพลังอ่ะ ฉันก็เลยบอกกับคนข้างๆบอกว่า เออ ขอโทษนะคนนี้เป็นใครอ่ะคนที่ยืนตรงนี้เป็นใครนะเขาบอกว่าถามทำไม โอ้ยอาหรับนี่เขาไม่พูดหวานหรอกนะยิ่งไม่มีผู้หญิงก็กับผู้หญิงเขาไม่ได้ให้เกียรติเลยเขาบอกว่าถามทำไม ฉันก็บอกว่า ฉันน่ะ เห็นเขานะเขาเป็นคนที่ลักษณะพิเศษอุ้ยเขาเป็นคนที่มีพลังมากนะ แล้วเขาบอกเหรอ ใช่เหรอพลังยังไง เขามีตาที่สามนะตาที่สามไม่มีใครมีเลยนะมองสิมีแต่คนที่คนเดียวเขาเออใช่แล้วแล้วเขาก็เลยถาม แล้ว มาดามเป็นใคร ฉันก็บอกว่าโอ้ฉันเป็นคนไทยแล้วฉันออก exhibition เนี่ยฉันเป็นตัวแทนจากประเทศไทยมีคนเดียวนะแล้วแล้วฉันก็มาอยู่ในงานนี้ด้วย เขาก็เลยถาม ถามเสร็จแล้วเขาบอกเออเดี๋ยวจะไปดูอยู่ฮอลหนึ่งนะแล้วเขาก็เลย พอออกไปเขาก็ ทั้งคณะเลยนะก็ไปที่บูธไปถึงบูธฉันก็จะบรรยายใช่ไหมบอกว่าฉันทำข้อต่อสายพานล็อกกดสายยังไม่ทันบรรยายเลยแล้วเขาก็บอกว่า ไม่ต้องอ่ะพรุ่งนี้ไปที่ออฟฟิศ ไปบรรยายที่ออฟฟิศก็เลยบอกได้ได้เขาบอกพรุ่งนี้เช้านะ แปดโมงเช้าจะเอารถมารับที่หน้าโรงแรมทิวลิปที่เรารับพักอยู่ เราก็เออได้ได้ก็เลยชวนสามีไปด้วยนะก็ไปก็ยืนยืนข้างหน้ายืนอยู่หน้าโรงแรมยืนตั้งนานโอ้ยทำไมเห็นไม่เห็นมีใครมาเลยมองแต่รถแท็กซี่มองแต่รถมีรถคันหนึ่งรถไส้กรอกยาวๆนั่งอยู่ข้างหน้าเขาลงจากรถปุ๊บเขาก็บอกว่า มาดามประเทศไทยใช่ไหมบอกใช่เขาบอกขึ้นรถขึ้นรถไปเขาพาเข้าไป ฉันคิดว่าไปออฟฟิศที่มีเครื่องพิมพ์ดีดมีอะไรไม่ใช่เลยไปเข้าวัง ไปเข้าวังทีนี้วังที่นู่นนะนะคะ โอ้โหเขาใหญ่โตมาก แล้ว คนที่นั่งนั่งเป็นแถวเลย อย่างที่ว่าไม่มีผู้หญิงเลย <coughs> ก็เลย เขาก็ ข้างล่างใช่ไหมแล้วข้างบนเนี่ยเขามีตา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  ฉันมองเห็นเลยว่าผู้หญิงทางนั้นน่ะอยู่ข้างบน ใช่ไหม แล้วเข้าไปถึง ก็มีคนนั่งอยู่ไม่รู้ใครต่อใคร แต่มาดามไปไหนติดต่องานทั่วโลกเลยนะมาดามจะใช้วิธีไหว้ไปไหนก็สวัสดีไหว้ทุกครั้งไม่เคยไปแตะต้องตัวกับใครจับมือก็ไม่จับ ไปกอดไปจูบไม่ต้องพูดเลยไม่มีเลยจะแต่งตัวสุภาพแล้วใช้การไหว้อย่างเดียว เข้าไปถึงไม่รู้ใครต่อใครก็ไหว้หมดไหว้หมดเสร็จแล้ว เขาก็เลยบอกเอาเริ่มได้ นะมาดามก็เอาชาร์ตไปอธิบายให้ฟังว่านี่คือข้อต่อสายพานทำมาจากยางพาราเขาบอกยุติเซ็นสัญญาสามหมื่นคันไอ้สามหมื่นสามหมื่นก้อน เราก็บอกว่าอุ้ยซื้อเยอะไป ไม่รู้จักฉันซื้อได้อย่างนี้ได้ยังไงเธอต้องท่านต้องเอาไปทดสอบก่อนถึงจะสั่งซื้อเยอะๆเขาบอกทดสอบทีหลังเซ็นไปเลยแล้วเขาก็เซ็นเราก็เอ้ยคนนี้เซ็นเราก็มองไปอ๋อเรารู้ละ ดูดูโงเฮงดูออก ใช่ไหมก็ต้องมีพ่ออยู่มีพี่น้องเยอะเขามีลูกตั้งยี่สิบเก้าคน นะ แล้วแล้วก็ถามไป คนที่คนที่เป็นพ่อเขาบอกว่า tell me about him อ๋อไอคนที่มีพลังเยอะๆอยู่นี่เองแล้วก็อ๋อก็ยิ้มกับเขาแล้วบอกว่าคนคนนี้เหรอ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะแต่จะบอกว่าเขามีตาที่สามนะในในประเทศจีนหรือในประเทศไทยเขาเรียกว่า เอ่อ เทพสามตาเทพสามตาจะมีพลังเยอะกินข้าวเยอะพลังเยอะอยู่ที่ไหนที่นั่นก็เจริญ ที่พูดนี่คือพศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะนะ แล้วแล้วก็ตอนนั้นเขาก็ประเทศเขาไม่เคยเจริญ